เอาละฮะ แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะได้ข่าวกันมาแล้วก็คือ ในขณะนี้เจสันกำลังจะโดนลบออกจากเกม Forsaken ซึ่งหลายๆคนเองก็ตกใจกันอย่างมาก พี่แมวส้มครับ พี่สรุปว่าเจสันจะถูกเอาออกจากเกม Forsaken เหรอครับ ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาแค่ในไทยนะครับ แฟนๆ Forsaken ต่างประเทศหลายคนเองก็ช็อกฮะ เพราะบางคนถึงกับบอกว่าทำไมมีเจสันเขาจะเลิกเล่นเกมนี้ ซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลมามากมาย และรวบรวมข้อมูลมามากมายเลยครับ จนได้รู้ว่าจะบอกว่าลบก็ไม่ใช่นะฮะ ต้องบอกว่ากำลังโดนเปลี่ยนและปรับแต่งดีไซน์ใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็น Slasher ครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าทีมงานตั้งใจทำ trailer อย่างมาก เพื่อให้แฟนๆไม่เสียใจที่เจสันนั้นโดนแทนที่ครับด้วยเหตุผลที่โดนลบและเปลี่ยนก็คือปัญหาที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วครับ ก็คือปัญหาลิขสิทธิ์กับแฟรนไชส์ Friday the thirteenth ซึ่งเอาจริงๆ ผมว่าคนที่เล่น Forsaken มานาน ก็น่าจะชินแบบผมแล้วฮะ เพราะเกม Forsaken มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เยอะมาก แบบเยอะมากๆเลยฮะ ซึ่งเหตุผลสั้นๆแค่นี้ ก็น่าจะสามารถตอบคำถามจากภาพปกคลิปได้แล้วครับว่าทำไมเจสันกำลังโดนลบออกจาก Forsaken ครับ ก็คือปัญหาด้านลิขสิทธิ์ แต่ถ้าจบแค่นี้มันก็ไม่ใช่ Cat Tales สิฮะ ผมก็เลยไปเจาะลึกเพื่อให้เพื่อนๆได้ข้อมูลมากที่สุดครับ แต่ถึงแม้ว่าเจสันจะโดนเปลี่ยนไปเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Slasher นะครับ แต่แฟนๆทางเจ้าของเกมก็ได้บอกว่า ยังสามารถเรียกเขาว่าเจสันได้อยู่ดี เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาพลืดเลยฮะ คือในเรื่องหลักๆของ Slasher จะโดนอธิบายไว้ประมาณนี้ครับ Slasher คือการออกแบบใหม่ของเจสันที่กำลังมาถึง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากแฟรนไชส์ Friday the thirteenth โดยชายที่อยู่ภายใต้หน้ากาก Slasher นั้นมีชื่อว่าเจสันอีหยังวะ ได้เหรอ ใช่ฮะ คือ Slasher เบื้องหลังภายใต้หน้ากากก็คือคนที่ชื่อว่าเจสันครับ แต่ไม่ใช่เจสัน Friday the thirteenth นะครับแหมชื่อเจสันนี่มันเป็นแค่ชื่อคนธรรมดาเลย เพราะงั้นก็เลยไม่มีลิขสิทธิ์ซะหน่อย ใครจะชื่อเจสันก็ชื่อเจสันได้ ไอ้ที่มันติดลิขสิทธิ์คือชื่อเจสันในฐานะฆาตกร ไม่ใช่ชื่อคนซะหน่อย เพราะชื่อฆาตกรของเราก็คือ Slasher ไม่ใช่เจสันนะเออ ผมขอบอกเลยว่าทีมงานโคตรเหลี่ยมฮะ และใช่ฮะ เรื่องราวในอดีตของเขาได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แบบสมบูรณ์ แต่คือเดี๋ยวผมจะอ่านเนื้อเรื่องให้ฟังฮะ แล้วเพื่อนๆจะงง เขาเป็นนักโทษสงคราม ซึ่งถูกจับตัวไปในระหว่างความขัดแย้งใน The Last Gate ซีรีส์แอนิเมชันของผู้สร้าง Roblox ของคุณ Oblivion เอช ดี เขาถูกขังไว้ใน Area ห้าสิบเอ็ด และถูกทดลองอย่างโหดร้าย หลังจากหลบหนี พร้อมกับเจฟ The Killer และ Slender Man ซึ่งเจฟ The Killer เองก็จะมาเป็นฆาตกรในอนาคตด้วยครับ รวมไปถึง Slender Man เองก็เช่นกัน ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเนื้อเรื่องน่าจะมาในทางที่ว่า Slasher Jeff The Killer และ Slender Man ไม่ใช่ปีศาจแต่แรก แต่เป็นตัวทดลองที่โดนขังไว้ใน Area ห้าสิบเอ็ด ครับ ซึ่งหลังจากหลบหนี Slasher ก็ได้พบกับหนังสือต้องคำสาปชื่อ Necroboxicon โดยมีเสียงลึกลับที่อ่อนโยน เหมือนแม่ดังออกมาจากหนังสือ เขาจึงเริ่มปฏิบัติตามคำสั่งของมัน โดยเชื่อว่านั่นเป็นเสียงของแม่ที่กำลังเร้าใจให้เขาฆ่า ซึ่งเอาจริงๆ มันคือเจสันเวอร์ชันดัดแปลงชัดๆฮะเรียกได้ว่าทีมงาน Forsaken ถือว่าหัวหมอจริงๆครับ คือดูยังไงมันก็เป็นเจสันนี่หว่า โดยระบบการเล่นและความสามารถต่างๆ ยังคงมีความเหมือนเดิม ตัวละครยังคงฟรีและใช้ได้กับผู้เล่นทุกคน และยังเป็นฆาตกรเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยฮะ ซึ่งตัวของเจสันแบบเดิม จะสามารถเล่นได้จนกว่าจะอัปเดต Chapter ทู อัปเดต ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนสิงหาคม หรือปลายเดือนนี้ครับ และพี่แกจะมาพร้อมกับฆาตกรใหม่ อย่าง Guest หกหกหก และผู้รอดชีวิตอย่างเวโรนิก้าเอาจริงๆผมไม่คิดว่า Guest หกหกหก จะมาเร็วขนาดนี้ โดยในตอนนี้ตัวของเจสันเฮ้ย Slasher ก็ได้มี trailer ออกมาแล้วนะครับ ที่ผมบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ก่อนจะไปดูกัน ผมขอฝากสปอนเซอร์สั้นๆ ที่เขาพร้อมสนับสนุนเราฮะ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบนไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบ บาทเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โดยตัวของ trailer จะเป็นการแนะนำตัว Slasher ครับ โดยมันจะเป็นคุณวิกซินที่อัพเอาไว้ โดยที่คุณวิกซินเองก็คือคนที่ทำ skin มาเฟียโซของคู่คิดนั่นเองครับ ซึ่งเขาคือหนึ่งในทีมออกแบบที่ออกแบบดีไซน์ตัวละครต่างๆใน Forsaken นั่นแหละ ซึ่งผมขอบอกก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป Introduction เฉยๆนะครับ หรือคือคลิปแนะนำตัวละครนั่นเอง โดยเปิดฉากมาเราจะเห็นว่ามันอยู่ในตอกสักที่หนึ่ง และพื้นหลังเราจะเห็นว่ามีคนโดนล่ามโซ่เอาไว้อยู่ ซึ่งมันก็คือเจสันชายผู้จะมาเป็นฆาตกรที่ชื่อว่า Slasher นั่นเอง เราจะเห็นว่ามีวัตถุบางอย่างที่เหมือนกับลูกบาศก์มาวางใน Necroboxicon ไว้ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นตัวของ The Spectre ตัวร้ายหลักของเกม Forsaken นั่นเองฮะ ผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะ The Spectre จะมีรูปลักษณ์เป็นสีแดง และจากการที่มีตัวเลขฟุ้งกระจายออกมา โดยจะเป็นเลขศูนย์กับหนึ่งที่เป็นเลขสำหรับการเขียนโค้ดแบบนี้ ยังไงก็น่าจะเป็นตัวของ The Spectre อย่างแน่นอนครับ และนี่น่าจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยมั้งครับ เพราะปกติแล้วตัวของ The Spectre ที่ออกมาเป็นทางการจะเป็นเพียงแค่กึ่ง Official ครับ โดยหนังสือ Necroboxicon ก็จะทำงานต่อจากที่ The Spectre ได้สั่งการ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ตัวของ Necroboxicon ก็อาจจะทำงานด้วยตัวของมันเองก็ได้นะ ซึ่ง Necroboxicon ก็ได้ทำการส่งสัญญาณไปหาตัวของเจสันก่อนที่จะเป็น The Slasher ครับ เขาโดนครอบงำโดยหนังสือนี้ และคิดว่าเป็นเสียงของแม่นั่นเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันก็ส่งเสียงไปหาเจสัน และมันทำให้ตัวของเขาตื่นขึ้นมา แบบตาแดงเชียวฮะ เอาเป็นว่าผมจะเรียกเขาว่า Slasher ไปเลยแล้วกันนะครับ Slasher หลังจากที่ตื่นขึ้นมา ก็เหมือนพี่แกจะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวของ Slasher จะลุกขึ้นมาพร้อมเดินไปที่โต๊ะที่มี Necroboxicon พร้อมกับหน้ากาก เขาได้หยิบมีดขึ้นมาพร้อมบวก โดยพี่แกจะมีมีดสั้น และดาบพร้อมด้วยไฟฟ้า ซึ่งเขามีอุปกรณ์ต่างๆครบแบบเจสันเลยฮะ เรียกได้ว่าเป็น intro ที่แบบว่าโคตรเท่ฮะ ส่วนหนังสือ Necroboxicon ก็โดนเสียบเฉย ไหนบอกว่าเป็นเสียงแม่ไง แม่โดนมีดเสียบเข้าไปแล้ว ผมเข้าใจว่าน่าจะอารมณ์ว่าทำให้หนังสือไม่ตกหล่นไปถึงพื้นหรอมั้งฮะ และคราวนี้ก็จะหยิบหน้ากากมาและสวมใส่เรียบร้อย ก่อนที่จะหันมาหากล้องและเสียบกล้องเรียบร้อยครับ อยากรู้เลยว่า Necroboxicon ไปพูดอะไรกับ Slasher ให้ตื่นขึ้นมาฮะ ลูกจ๋านี่แม่เอง ไปไล่ถลกหนังพวกผู้รอดชีวิตกันเถอะหรือเปล่าฟะ ซึ่งจาก trailer เราจะได้เห็นว่าหน้ากากของเขาเป็นแบบใหม่ ที่ไม่ใช่หน้ากากแบบเจสันแต่มีความแตกต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อยครับ โดยหลังจากนั้นเราจะได้เห็นฉากที่เขาระเบิดตู้ออกมา แล้วก็เดินออกมา ก่อนที่จะกลายเป็นเจสันอารมณ์เป็นเบื้องหลังฮะ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ฉากตอนโหลดเข้าเกม ก็น่าจะประมาณว่าระเบิดตู้มา แล้วใส่หน้ากากหรือเปล่านะ ซึ่งคอมเมนต์ไปในทิศทางที่บวกมากๆเลยครับ ทั้งการบอกว่ามันพีคมาก แสงสวย และมุมกล้องต่างๆ ตั้งใจทำอย่างมาก แถมมีคนบริจาคเยอะมากครับ โดยปฏิกิริยาจากแฟนๆเองก็ค่อนข้างยอมรับได้เพราะมันเป็นปัญหาทางกฎหมาย แต่แฟนๆหลายคนเองก็รับไม่ได้ กับการที่เจสันจะโดนแทนที่ครับ ซึ่งผมเข้าใจนะ ทั้งฝ่ายที่ชอบและไม่ชอบเลย เอาจริงๆถ้าเราตาม Forsaken มาสักพัก เราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว Forsaken มีปัญหาเยอะมากครับทั้งปัญหาเรื่องการไล่คนออกต่างๆนานา และแม้แต่ ซี อี โอ เองก็ออกไปแล้วจนเพื่อนๆน่าจะชินไปแล้วฮะ และเอาจริงๆคือทาง Forsaken ค่อนข้างฉลาดในการเลี่ยงลิขสิทธิ์อย่างมากครับ ถ้าเราเทียบกันแบบช็อตต่อช็อต ดูเผินๆตัวละครทั้งสองตัวแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยใช่ไหมล่ะฮะ ใส่หน้ากากเหมือนกัน แถมมีอะไรเหมือนๆกัน แต่สิ่งที่ Forsaken ทำคือง่ายมากฮะ คือการเปลี่ยนรูปแบบของหน้ากากเจสันจากทรงนี้ให้มันสั้นลงและเป็นวงกลมแทน เพียงเท่านี้ก็จะหลบลิขสิทธิ์ได้ และเปลี่ยนชื่อตัวละครก็เป็นอันจบ โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ผมหวังว่าจะไม่เป็นการยืดคลิปมากเกินไป และเพื่อนๆน่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับ ใครมีอะไรอยากเสริมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ